ทุกคนเคยได้ยินเรื่องกฎแรงดึงดูดกันไหมครับ ช่วงนี้หลายๆคนรอบตัวผมก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับ อย่างพี่บอสเองก็เริ่มมาฝึกบินโดรน มาใช้เครื่องพิมพ์3มิติ อย่างพี่วานเองก็เริ่มจะมีความเป็นศิลปิน ทุกวันนี้ก็เริ่มจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว ที่ผมจะบอกก็คือว่าการได้เห็นคนรอบๆตัวเขาพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย มันค่อยๆดึงดูดให้ตัวผมรู้สึกว่าผมอยากจะ upskill อะไรบางอย่างให้ตัวเอง ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์เวิร์กช็อปที่ผมห่างหายไปนานเลย แล้วผมก็นึกได้ว่าพี่บอสเนี่ยเขาเคยทำคอนเทนต์ที่สร้างของเล่นหมาที่กระโดดหมาของเล่นให้หมากระโดดข้ามมันเรียกว่าอะไรวะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่มันท้าทายกว่านั้นขึ้นมาอีกนิดนึง ก็เลยกลายมาเป็นโจทย์ว่าจะสร้างบ้านน้องหมาในวันนี้ครับ ทีนี้ถ้าถามว่าจะสร้างบ้านหมาเนี่ยเคยเลี้ยงหมาเหรอ ไม่เคยครับ ทุกวันนี้เลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยครับ ถ้าถามว่ามีความรู้เรื่องการสร้างบ้านไหม ก็ไม่มีครับ
แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าผมมีเด็กสถาปัตย์ประจำสตูเป็นที่ปรึกษาอยู่แล้วนะครับ
ถ้าจะทำบ้านหมาเองนี่มันเหมือนกับทำบ้านคนไหม เรามาพูดถึงในส่วนของตัวบ้านกันบ้างนะครับ ฟังก์ชันพื้นฐานที่ควรจะมีเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือมีห้องให้น้องหมา มีโครงที่แข็งแรง แล้วก็มีตัวหลังคาที่เอาไว้กันแดดกันฝนนะครับ ส่วนวัสดุที่ใช้เนี่ยก็ยังคงเป็นไม้นะครับ ที่ยังพอมีเหลืออยู่ในสตูบ้าง ซึ่งเอาจริงๆตอนทำผมก็ลุ้นๆเหมือนกันว่ามันจะพอไหมนะฮะ มาถึงตอนนี้นะครับ น่าจะประมาณ 70% ได้ละ ก่อนที่จะไปเก็บรายละเอียดนะครับ ผมก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งอยากให้ทุกคนดู ด้วยความที่ผมใช้ไม้ทำใช่ไหม อย่างที่บอกว่าไม้ที่มีมันเหลือน้อยละ ผมก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ไม้บางชิ้นที่มันไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ พอเอามาต่อกันเนี่ยมันแนบกันไม่สนิทจะสังเกตได้ว่ามันจะมีแสงลอดผ่านใช่ไหม อันนี้คือส่วนที่ไม้ไม่แนบสนิทกัน คือถ้าจะเอาแบบเรียวๆเลยเนี่ย ตอนก่อนเริ่มทำผมไม่ได้เตรียมไม้ก่อน เพราะว่าตัวเครื่องใส่ไม้เนี่ยมัน เป็นแบบเนี้ย ซึ่งผมจูนไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าจะเอาเรียวกว่านั้นนะครับ จริงๆผมก็ไม่ค่อยจะกังวลเท่าไหร่ เพราะว่าในโปรเจกต์นี้ครับ ผมมีตัวช่วยดีๆครับ TOA 201 Roof Seal
นี่คลิปนี้ผมไม่ต้องพากอะไรแล้วเหรอ
ไม่ต้องครับจัดการให้แล้ว เอาไป
TOA 201 Roof Seal หลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่รู้ว่า TOA เนี่ยไม่ได้มีแค่สีทาบ้านอย่างเดียวนะ อย่าง TOA 201 Roof Seal เนี่ยก็เป็นอะคริลิกทากันน้ำรั่วซึม 100% นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับงานกันซึมบริเวณพื้นผิวต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ดาดฟ้า หลังคา ระเบียง ผนัง หรือว่ารางระบายน้ำนะครับ ซึ่งสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับก็ไม่ต้องสืบครับเพราะว่าทาทั้งหลังแน่นอน โดยเจ้าตัวนี้นะครับเขามีทั้งหมด 3 ไซส์ด้วยกัน ก็จะมี 1 กิโลกรัม 4 กิโลกรัม แล้วก็ 20 กิโลกรัมนะครับ โดยถ้าทาหนาๆสัก 3 รอบนะครับ 1 กิโลกรัมเนี่ยจะทาได้ 1 ตารางเมตร แล้วก็มีอายุการใช้งานถึง 5 ปีนะครับ
จากโปรเจกต์นี้เนี่ยจะเห็นว่าผมใช้สีเทานะครับ แต่จริงๆเขามีหลายสีเลยนะ นอกจากนี้ก็ยังมีสีเทาเข้ม สีขาว สีเขียว สีน้ำตาล หรือว่าสีน้ำเงินนะครับ หลังจากที่ผมทิ้งไว้ประมาณ 1 คืนนะครับ
ก็จะเห็นว่าตัวอะคริลิกเนี่ยมันเข้าไปผสานระหว่างร่องไม้เลย
ทีนี้เนี่ยไหนๆมันก็มาเป็นสีเทาแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะตกแต่งเพิ่มนิดหน่อย ให้มันดูเหมือนสไตล์ loft มากขึ้นนะครับ มันจะได้ดูแปลกตาดี
แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าช่วงนี้พี่บอสอ่ะเขากำลังอินเครื่องพิมพ์3มิติอยู่ ผมก็เลยให้เขาลองปริ้นอะไรมาตกแต่งเพิ่มเติมดู
และด้วยความซนไปเรื่อยของผมนะครับ บ้านหมาที่ผมตั้งใจทำเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ มาได้เวลาทดสอบบ้านน้องหมาแล้วครับ จริงๆเนี่ยเมื่อช่วงบ่ายรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกก็เลยเอามาตั้งไว้กลางบ้านประมาณสัก2ชั่วโมงได้ครับสุดท้ายฝนไม่ตกกับแดดจ้าเลยตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยเราตั้งทิ้งไว้กลางแดดแล้วเนี่ยมันจะแบบมีผลอะไรต่อตัวไม้หรือเปล่าไม้มันจะพองไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วก็แบบมันก็จะทำให้ไอตัว roof seal ที่เราทาไปเนี่ยมันแตก
แต่ว่าด้วย TOA 201 Roof Seal ครับเขาเป็นอะคริลิกกันรั่วซึมที่มีความยืดหยุ่นสูงถึง5เท่าเลย
โอ้เฮ้ยผมว่านี่ใครเคยไปจับ wakeboard surfboard นะประมาณนั้นเลยอ่ะมันแน่นขนาดนี้นี่แบบเจียให้มันสวยๆนี่เราทำแบบ surfboard ของตัวเองได้เลยเนี่ย
ใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทดลองฝนกันต่อก่อนที่เราจะปล่อยฝนเนี่ยเราจะต้อง
ปล่อยหมาก่อน
ปล่อย
ครับ อันนี้เป็นหมาสวีเดนนะครับ
คือที่ใช้น้องนี่ไม่ใช่อะไรนะคือศัตรูเรามีหมาตัวเดียวจริงๆ
โจทย์ของเราวันนี้ก็คือว่าถ้าหมาเปียกก็คือบ้านของคุณกันน้ำไม่ได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับผมเชื่อมั่นใน TOA 201 Roof Seal
หน่วยฝนเทียมมาแล้วครับหน่วยฝนเทียมครับ
Standby ครับเปิดได้เลยครับ
เปิดแล้วครับ
เอาเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วครับ
เปิด <laughs>
อุ้ยมาได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว ขยับแล้ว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 
มาแล้วฝนโอ้โห
ผู้กำกับครับซีนนี้ได้ไหมครับ
อ๋อขอฝนแรงกว่านี้หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ เอาเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่ฮะ
เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ไม่รู้เปียกหมาหรือเปล่าไม่รู้เปียกกูแน่นอน
โอ้ยเฮ้ยมัน insert ตรงนี้สวยมากเลยอะตรงนี้เห็นแบบเห็นน้ำค่อยๆไหลลงมาจากไม้อะฝั่งเนี้ย
โอ้โห
จู่ๆก็มีเฮอริเคนมา โอ้นี่ฝนตกหนักมาก
GoPro เปียกว่ะ GoPro เปียกน้ำเข้าไปใน GoPro แล้วครับตอนนี้
โอ้
โอ้ GoPro โอ้ my god
ว่าจบโปรเจกต์นี้พี่ต้องซื้อกล้องใหม่2ตัวว่ะ
แต่ก่อนนะผมแบบว่าผมรู้สึกว่าไอ้ที่เขาทำฝนเทียมในละครไทยอ่ะใครจะไปนั่งทำอย่างนั้นวะโคตร low budget low cost เลย
จากวันนั้นสู่วันนี้
เราเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาทำอย่างนี้เพราะมันเหมือน
เหมือนพี่เก็บกดจากการไม่เล่นสงกรานต์มาหลายปี
ใช่ อ่ะโอเคผ่านไปทั้งฝนเบาฝนหนักเฮอริเคนมอนซูนไต้ฝุ่นมาครบเลยเมื่อกี้อย่างแรกอยากรู้ว่ากล้องพังยังอ่ะ
อันนี้จิ้มจอนิ้วจิ้มจอ
เฮ้ยไม่พัง
เอ้ย
ส่วนหมาออกมาได้นี่ แห้งสนิทไม่มีน้ำเลย
เออ
เฮ้ยมันกันน้ำได้จริงๆอะเนี่ยไม่มีรั่วเลยอ่ะเฮ้ยสินค้าดีครับสินค้าดี ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เลยกับ TOA 201 Roof Seal นะครับก็เราพิสูจน์กันแล้วว่าแม้แต่ที่ใหญ่ๆอ่ะมันยังอุดให้ไม่รั่วได้จริงๆใครที่สนใจจะทำให้แบบอุดหลังคาหรือตรงไหนของบ้านที่รั่วอยู่ก็ไปหาซื้อกันได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับนอกจากตัว Roof Seal นะครับทาง TOA เขาก็มีอีก2ตัวที่น่าสนใจจะเป็นตัว PU Waterproof เป็น Polyurethane ตัวนี้กันน้ำรั่วซึมได้ 100% มันจะเหมือนอะคริลิกแหละแต่ว่ามันจะสามารถยืดหยุ่นถึง8เท่าและอีกตัวคือตัว Roof Seal Sunblock นะครับตัวนี้จะช่วยสะท้อนความร้อนได้ถึง 95% ปิดคลิปไปด้วย footage หมาแห้ง
เทนมาแห้ง
ผมมันเอาไปทำเรือได้เว้ยมันต้องทำเรือได้แน่ๆเลยอะ
โปรเจกต์ต่อไปถ้า
TOA สนใจนะครับหลังบ้านมีคลอง <laughs>